อ้าวสวัสดีอ้าบสวัสดีสบายดีเลย FC บัตรสกู๊ดสกุลน้องพี่น้องเนาะมาพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ยนี่ใบเทียนได้มเขือมะเขือขึ้นเด้อพี่น้องเด้อต่ำเด้อพี่น้องเอ้ยโว้ยกรอบเลยพี่น้องนี่มาจวดเลยพี่น้องต่ำใส่หัวซีไข่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยโอ้พี่น้องนี่แซ่บเลยพี่น้องเลยโอ้ฮึ่ม โกกขนาดสับไลฟ์พี่นอ้องโอ้สุดยอดพี่น้องเว้ยอืมก็พี่นออ้อ,นองเชื่อใบเทีนเป็นยังมาตกตบาบาเช็ขาดหนูกัดพี่นอ้อง ถึงนูกันไวยเลครับปัญหาเขาตักลุก